ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้เริ่มต้นกันด้วยมหาอุทกภัยในประเทศจีนนะครับล่าสุดส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายมากกว่า 235 รายนะครับมหาอุทกภัยในจีนครั้งนี้นี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนทำให้ในช่วงครึ่งหลังของประเทศไทยในช่วงของฤดูฝนปีนี้จะต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นครับ สำนักข่าวซินหัวของทางการจีนเปิดเผยนะครับว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมและดินถล่มในมณฑลเหอเปย เหอหนานและซานซีจนมีประชาชนเสียชีวิตอย่างน้อย 135 ราย และสูญหายมากกว่า 100 คนนะครับประชาชนในประเทศเกือบ 8.9 ล้านคนได้รับความเดือดร้อนกรมกิจการพลเรือนเปิดเผยนะครับว่าบ้านเรือนมากกว่า 52,000 หลังถูกพังทลายมากกว่า 161,000 หลังได้รับความเสียหายถือเป็นน้ำท่วมครั้งรุนแรงที่สุดในประเทศนับตั้งแต่ปี 2541 นะครับซึ่งมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 4,000 รายและความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ของทางการจีนนะครับยังคงตึงเครียดอยู่ต่อไปหลังจากชาวบ้านบางส่วนนำกำลังปิดถนนประท้วงการช่วยเหลืออย่างล่าช้านะครับหลายพื้นที่ประสบปัญหาไฟฟ้าดับเครือข่ายโทรคมนาคมล่มไม่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้และถนนยังถูกตัดขาดเบื้องต้นประเมินนะครับว่าพื้นที่การเกษตรมากกว่า 9.3 ล้านไร่ถูกน้ำท่วมมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจโดยรวม 104,000 ล้านบาทขณะที่อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานายวันชัย ศักดิ์อุดมชัยประเมินนะครับว่าจากฝนที่ตกลงมาในประเทศจีนประเทศไทยต้องเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ฝนที่อาจจะตกลงมาอย่างหนักในช่วงของฤดูฝนปีนี้นะครับ
ตัวที่ตัวหลักของจีนก็คือร่องมรสุมร่องฝนที่พาดผ่านอยู่ที่จีนตอนล่างนะครับ ตัวนั้นทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง แล้วก็จีนก็เป็นพื้นที่ที่ใหญ่นะครับ เมื่อฝนตกลงไปเนี่ยก็จะเกิดการหลากลงที่ลุ่มของลุ่มน้ำต่างๆ ก็จะเกิดน้ำท่วมนะครับในบริเวณที่ลุ่มของจีน นะครับ ซึ่งตัวนี้ ในช่วงเดือนสิงหาจะมาอยู่แถวๆพรมแดนจีนเวียดนาม แล้วก็ลงมาที่ลาวนะครับ กันยาอยู่ที่ประเทศไทยตอนบนนะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดฝนเพิ่มเข้ามาในประเทศไทย เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในส่วนตรงนี้เพราะว่าปีนี้จากสภาพฝนที่จีนแสดงว่าความชื้นในอากาศนี่ค่อนข้างจะดี นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เมื่อเกิดฝนในภาคเหนือก็จะมีฝนหนักด้วยนะครับ จีนก็เป็นตัวบ่งชี้ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งแสดงว่าร่องมันอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็สภาพความรุนแรงของร่องฝนหรือร่องมรสุมตัว ร่องมรสุมเนี่ยมันมีความรุนแรงมากแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้เราต้องระวัง ซึ่งเราคาดว่าปีนี้ปลายปีนี้จะเกิดปรากฏการณ์ลาณีญ่าด้วย เพราะฉะนั้นฝนที่ตกในช่วงปลายปีนี้ก็จะเป็นฝนที่ มากขึ้นนะครับ ซึ่งถามว่ากระทบจุดไหนที่สุดก็น่าจะเป็นภาคใต้
ขณะที่ปรากฏการณ์ลาณีญ่าที่จะเผชิญในช่วงของปลายปีนี้นะครับแล้วก็เผชิญในช่วงของฤดูฝนนะครับแต่ว่าอยู่ในช่วงปลายปีไม่เหมือนกับในช่วงของอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ผ่านมานะครับที่เราเผชิญตั้งแต่ช่วงของฤดูฝนนั่นก็ทำให้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ครับประกอบกับในช่วงนี้น้ำในเขื่อนมีน้อยครับก็ทำให้อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นอาจจะไม่เท่ากับในช่วงของปี 2554 แต่ก็ต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดครับมาติดตามสภาพอากาศในปัจจุบันที่จะเกิดขึ้นนะครับในวันนี้ประเทศไทยของเรายังคงมีฝนใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้นะครับแม้ว่าตอนนี้จะมีปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนอยู่2ปัจจัยด้วยกันแต่ปัจจัยที่เข้ามาในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือลมทางด้านตะวันออกเฉียงใต้นะครับตอนนี้เริ่มที่จะอ่อนกำลังนะครับเพราะว่าลมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้นั้นตอนนี้ได้พัดดันเข้ามาอยู่ตรงบริเวณของพื้นที่ทางด้านอันดามันแล้วนะครับแต่ยังคงส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนโดยรวมนะครับอยู่ในราว 40-60% ครับโดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคเหนือฝั่งตะวันตกบริเวณของพื้นที่ทางด้านฝั่งตะวันออกนะครับและโดยเฉพาะในพื้นที่ของบริเวณของภาคใต้ครับวันนี้ฝนลดลงนะครับแต่ยังคงมีฝนตกบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับขณะที่พื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังในช่วงของค่ำคืนวันนี้ไปจนถึงช่วงของวันพรุ่งนี้ครับยังเป็นพื้นที่เดิมๆนะครับโดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดตากที่มีน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มอยู่แล้วจะต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าวันนี้ยังมีฝนตกอยู่นะครับและที่บริเวณของพื้นที่เพชรบูรณ์ครับระวังพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้อาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มได้นอกจากนี้ก็มีพื้นที่ชัยภูมิกาฬสินธุ์ครับแล้วก็พื้นที่มุกดาหารอุบลราชธานีครับยังเป็นพื้นที่ที่อาจจะเกิดฝนตกในช่วงของค่ำคืนวันนี้นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับมรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นครับและก็จะก่อให้เกิดฝนในภาพรวมทั้งประเทศไทยฝนก็จะกลับมาเพิ่มมากขึ้นนะครับประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ตรงบริเวณของพื้นที่เวียดนามครับก็จะทำให้พื้นที่ประเทศไทยมีฝนมากตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงช่วงของปลายเดือนนี้ครับสำหรับในกรุงเทพมหานครวันนี้ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับหลัง 22 นาฬิกาไปแล้วนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังด้วยตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนก็จะเพิ่มขึ้น 60% นะครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นในวันพุธเป็น70%ของพื้นที่ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณฝนที่มากกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่าปริมาณฝนนั้น70%ของพื้นที่ครับและปิดท้ายกันที่การตรวจสอบสภาพอากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายน่านแพร่เฝ้าระวังนะครับภาคอีสานมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราและชลบุรีนะครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนกรุงเทพมหานครค่ำวันนี้ฝน40%ของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรและปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตนะครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรครับ และทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์เย็นวันนี้ครับ